พวกอันเหมารถมานี่คุ้มค่ารถเหมาบ่น้อเนาะ ฮะ คุ้มค่าอยู่บ่ มีแนวคุ้มค่าอยู่บ่ ผู้ใดเฮ็ดได้ผู้นั้นคุ้มเด้เนาะ คุ้มค่าจักหน้อยอยู่บ่เดินคือขาดทุน <laughs> ทุกคนก็แสวงหาทางพ้นทุกข์เนาะ แต่เก่าเฮาบ่ได้รู้ดอก ตะกี้เฮาปรารถนาความสุขอันเกิดจากวัตถุสิ่งของ ความร่ำรวยอยากมีรถมีบ้านให้หน้าสาโทเครื่องประดับประดาเครื่องอำนวยความสะดวก เฮาคิดว่าสิ่งนั้นสิเฮ็ดให้เฮา มีความสุขได้ เฮาแล้วเฮาก็คิดว่าอารมณ์ทั้งหลายที่เฮาใคร่ปรารถนาคือความเป็นผัวเป็นเมีย จังซี่ ก็บ่อยากเฒ่าบ่อยากแก่จากกัน อยากมีชีวิตที่มีความสุขนำกันกับทรัพย์สมบัติที่มีมาเนาะ มีรถมีบ้านมีเครื่องประดับประดาสร้อยคอทองคำมีเงินหลายๆมีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยตะกี้เฮาปรารถนาแต่สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าหยังเฮาบ่ฮู้จักมัน ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปและสุดท้ายก็ต้อง ทำลายไปสูญหายไปแตกดับไปตายไป <coughs> บัดนี้เฮาสิมาหาความจีรังยั่งยืนอัน เป็น วัตถุสิ่งของบ่มีแม้ตัวเฮาเองก็ยังต้องตาย แต่ในพุทธภาษิตที่เพิ่นว่าเมื่อใดที่เธอปรารถนาสุขเนี่ยอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่จะให้สมหวังมุ่งมาดต่ออารมณ์แห่งตนเองในความเที่ยงในความยึดมั่นถือมั่นให้เป็นไปได้ดังใจเมื่อนั้นทุกข์แม้เธอไม่ปรารถนา ก็ยังติดเนื่องกันอยู่ดุจดังเงาตามตัว เห็นว่าพวกเจ้าว่า เวลาใดที่เฮาปรารถนาความสุขอันเกิดจากอยากได้รถนะ อยากได้บ้านอยากได้สิ่งของประดับประดามากมาย ในขณะนั้นเฮาสิบ่ทันได้เห็นตอนที่มันถูก เพราะว่ามันไปติดไว้กับรถกับบ้านที่เฮาคิดหาซะก่อน ตอนที่เฮาไปแสวงหานี่แหม นี่มันกำลังถูกอยู่ตอนแสวงหาแต่ว่าคนบ่ฮู้จัก กำลังหากำลังไปรับจ้างกำลังไปกู้หนี้ยืมสินมาใส่อยู่นี่นะเนาะ เฮาสิไปเห็นตัวนี้เฮาสิเห็นตัวตะผลมันถ้ากูได้รถแบบนี้แล้วโอ้ยกูสิไปหั่นกูสิไปนี่กูสิไปจังซั่นกูสิไปจังซี่เด้ มีแต่เข้าข้างเจ้าของเข้าข้างกิเลสเข้าข้างความเห็นผิด ว่ามันสิดีนะ แต่ว่าตอนที่แสวงหาขวนขวายหาอยู่นี่ ว่าท่านใดอยู่นี่นะคิดบ่พอดอก เนาะ ทีนี้มันสิเป็นทุกข์ตอนไหน เป็นทุกข์ตอนที่มันบ่ได้สมหวังดังใจ พอบ่ได้ดังใจแล้วล่ะนี่ คับแค้นใจ บ่พอใจเป็นนำผู้นั้นเป็นนำผู้นี้เป็นนำมันนั่นเป็นนำอันนี้ โทษโยนความผิดออกจากของไปเบิดเด้ บัดนี้ ถ้าเฮามีธรรมมาเป็นเครื่องประกอบ มาเป็นเครื่อง ประกอบกับความคิดเห็นที่ตะกี้เฮาบ่เคยเห็นเฮาสิเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เฮาแสวงหาอยู่นี่ ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกข์ นี่แหละจังว่า เฮาสิทุกข์ตอนที่ว่ามันบ่ได้ดังใจ บ่ได้ดังใจบ่ได้ดังหวัง เป็นทุกข์ได้บาดนี้ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นตัวจริงมัน ทุกข์ตัวจริงมันนั่นคือความอยากของเจ้าของบ่ทันเห็น แต่ว่าไปทุกข์กับผู้อื่นเนาะ เป็นนำผู้นั้นแหละขวางกูเป็นนำผู้นี้เป็นนำอันนั้นเรื่องนั้นเป็นนำมือนั่นเป็นนำมือนี่ไล่ออกไปนอกจากของเบิดเด้ <coughs> บ่ทันได้เห็น นั่นแหละจังว่าถ้าบุคคลผู้ใดมีธรรมคำสอนพุทธเจ้าแล้วมันจังสิเห็นสาเหตุทุกข์แท้จริงคือความอยากความยึดของเจ้าของ อยากได้อันนี้น่ะยึด เมื่อบ่ได้ดังใจแล้วมันจังเห็นดอกแต่ว่าต้องมีธรรมคำสอนพุทธเจ้าเป็นเครื่องประกอบเจ้าของเด้มันจังฮู้จักได้คนที่บ่มีธรรมนี่บ่ฮู้จักเด้ มีแต่ความปรารถนาให้ได้ตามอารมณ์ความพอใจตัวเดียว แล้วก็ถ้ามันบ่ได้ดังใจนี่โทษ ทั้งเบิดเลย โทษผู้อื่นโทษดินฟ้าอากาศโทษวันเวลาโทษฤกษ์งามยามดีโทษผีสางนางไม้เทวดาโทษผู้อื่นออกไปเบิดนะนี่คือคนบ่มีธรรมแต่คนมีธรรมเป็นแนวคำสอนออกมาปุ๊บนี่มันสิหันเข้ามาเบิ่งเจ้าของ เพราะว่าความอยากเฮาตัวนี้เพราะว่าความยึดตัวนี้เนี่ยมันสิคอยผ่อนคลายในความอยากและความยึดสิคอยจางคลายออกเองดอก ถ้ามันเห็นแล้วเนี่ย ทีนี้เฮาเอาธรรมคำสอนพุทธเจ้าเข้ามาว่า <coughs> คำว่ามัชฌิมาที่อยู่อาศัยเฮาก็พอมีอยู่พอไปอยู่ เป็นหยังเฮาคือบ่มัธยัสถ์เป็นหยังเฮาคือบ่หาอยู่หากินไปแค่นี้เองเพราะทุกคนเกิดมาก็เพียงแค่ว่าหากินไปซ้ำตาย นะที่ดินก็พอมีอยู่หาอยู่หากินได้อยู่ ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งอาหารจังซี่มันก็พอมีอยู่เนี่ยมันจะคอยหดสั่นความอยากตัวนั้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆดอกมาคิดไข้ควรเบิ่งดีๆเด้อไผก็ตามหากินซ้ำตาย เนาะ ตะกี้ตั้งแต่กี้หน้าผู้นั้นหน้าผู้นี้เนาะ ตะกี้หน้าปูเหมือนว่า หน้ายาบ้านยาบ้านปูบัดนี้หน้ากูต่อไปมันสิเป็นของไผเจ้าว่า จักสิของไผแล้วตายแล้วเนาะ เฮาก็สิค่อยๆเห็นความบ่จีรังยั่งยืนเฮาก็สิค่อยๆเห็น หลายๆอย่างที่เฮาเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันสิค่อยจางคลายได้บัด จางคลายจากความยึดและความอยาก มันสิเห็นความทุกข์ในเจ้าของที่กำลังดิ้นรนแสวงหา <coughs> ทุกข์ เกิดจากสิ่งที่มีอยู่ หวงแหนรักษาไว้ย่านเขามาลักเนาะ <laughs> ทุกข์เพราะว่ายังบ่ทันได้มีดิ้นรนขนขวายหาแน่ ในโลกนี้มีแต่เหตุปัจจัยให้ทุกข์เบิดเด้พวกเจ้าว่าบ่ ทุกข์เพราะว่าลูกบ่ได้ดังใจทุกข์เพราะว่าผัวบ่ได้ดังใจ <laughs> เห็นว่าล่ะมีเท่านั้นแหละคนเฮาบ่จากกันเป็นมันก็จากกันตายอยู่แล้วสุดท้ายก็ต้องจากอยู่ดีเด้ นั่นแหละความสุขบ่มีในโลกเด้อ คำว่า รักกันชั่วนิรันดร์ก็บ่มีในโลกมีแต่ตายก่อนเบิดไผก็ดีบ่มีชั่วนิรันดร์ <laughs> คำว่า ความสุข ที่มีอยู่ในโลกนี้บ่มีเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เหตุปัจจัยแห่งความทุกข์เบิดเลยเนี่ย ถ้าตราบใดที่เฮาบ่ หันเข้ามาเบิ่งผู้อยู่เบื้องหลังที่เฮ็ดให้เฮาเวียนว่ายตายเกิดเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮ็ดให้เฮาดิ้นรนแสวงหาเกิดความรู้สึกพอใจแล้วบ่พอใจได้หันมาเบิ่งกับของเด้อ เฮาสิเห็นเอง เห็นด้วยความคิดบัดนี้ ด้วยการคิด ประสบการณ์ชีวิตสอนมาเรื่อยมันสอนตัวเอง ผู้นั้นก็ตายผู้นี้ก็ตายผู้นั้นพวกนั้นเขาแย่งชิงสมบัติกันฆ่ากันตาย ผู้นั้นผู้นี้แย่งไฮ่แย่งนากัน หรือว่าขี้โลภขี้ลักยับลักแดนกันจังซี่ เฮาเห็นเดี๋ยวนี้เฮาสิคอยน้อมมาหาเจ้าของเองดอก นี่ในการเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเห็นโดยภายนอกแต่ก็น้อมมาหาภายในของเจ้าของเอง มันจะค่อยๆเห็น ความลึกล้ำของมันเอง วันนี้ก็หันมาทรัพย์สมบัติทั้งเบิดนี่แต่ละคนแต่ละคน ที่ใส่มาแต่กี้ก็ว่านาปู่นาย่ากู ตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อยบ่ทันว่าของไผเนาะตอนเป็นเด็กน้อยในลูกในเต้าเดียวกันพ่อแม่เดียวกันฮักกันอยู่ดี ต่อมานี่พ่อแม่ปันให้ปันนาให้ก็ตายปะจากกันแล้วเริ่มเห็นแก่โตไผแก่โตมันเด้บัดนี้ พี่น้องกันที่ว่าฮักกันก็คักเริ่มเป็นที่รังเกียจซังกันเพราะว่าแย่งหยังสมบัติ คนที่แย่งสมบัติราคากันมากที่สุดแม่นผู้อื่นเด้ พี่น้องเกิดนำกันนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ ปันหน้าว่าถือใจกันเชียดให้กัน กูได้หน่อยมึงได้หลาย ผู้ใดมึงเลี้ยงแม่ ได้พูดใหญ่ก็ว่าไปอีกแหละมูลแม่มูลพ่อก็ว่าอีกเนาะ ล้วนแล้วแต่มีแต่เหตุอันนี้เบิดนั่นแหละทุกข์เบิดอิหยังก็ดี ละตั้งว่าถ้าเฮาเห็นธรรมแล้วเฮาค่อยๆเข้ามาหาเจ้าของบัดนี้ มีการเห็นโดยความคิดการเห็นโดยประสบการณ์แล้วก็การเห็น ด้วยตัวของเจ้าของเองแต่ว่าการเห็นด้วยความคิดบ่อาจสามารถที่สิละความทุกข์ได้เด้ พวกเจ้าคิดเบิ่งดีๆเด้อ เฮาอาจสิคิดลงโตได้อยู่ดอก คือกันล่ะกับเฮาอ่านพระไตรปิฎกเฮาก็เนาะแม่นความเพิ่นเนาะแม่นความเพิ่น เนี่ย นี่คือการเห็นด้วยเหตุโดยผลของมัน เห็นด้วยเหตุผล เห็นโดยการคาดคะเน ตรรกะ เห็นโดยการสรุปผลลงได้ นี่เป็นแค่แนวทาง เห็นอนิจจังแต่ว่าเห็นทางนอกรู้จักว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเท่าใดตายเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเท่าใดบ่เที่ยงแท้แน่นอนเห็นเบิดรู้เบิด ที่จริงความรู้ของพวกเฮามันมีมามากกันแหละ แต่ว่าหังดับทุกข์ให้เจ้าของบ่ได้แม่นบ่ คือเฮาไปได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์เลาะไปทั่วประเทศไทยอันนี้แหละ เพิ่นก็สอนเดียวกันนี่แหละ โอ้แม่นของเพิ่นเพิ่นเทศดีเนาะเห็นบ่ <laughs> จังสั่นจังซี่มีเบิด บางคนก็รู้จากตำราบางคนก็รู้จากการได้ยินได้ฟัง แต่เฮ็ดจั่งใดมันสิดับได้ เฮาต้องดับความรู้ที่เฮาได้ยินได้ฟังมานี่ด้วยวิธีการหันเข้ามาเบิ่งลมหายใจเจ้าของได้จั่งสิได้ ตราบใดที่เฮายังมีการคิดอยู่ จะเอาความคิดดับทุกข์ด้วยการคิด บ่มีทางดับได้ มันต่อไปอยู่เรื่อยๆเด้ ต่อเป็นวงกลมเลย เพิ่นเอิ้นว่าวัฏฏะสังขาร วัฏฏะแปลว่าหมุน แปลว่าวน แปลว่ารอบ สังขารแปลว่าคิด คิดจั่งใดก็ออกจากสิ่งที่คิดบ่ได้ดอก มันต้องหยุดคิด เข้าใจบ่ล่ะ ฟังมาหลายแล้วตั๊ว ไผก็ดีแหมเนาะ ครูบาอาจารย์องค์นั้นนี่เพิ่นก็เทศน์ เพิ่นก็ไปสรุปลงเดียวกันนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดับได้ ก็เลยต้องมีวิธีหยุดการคิดเด้ มันสิดับได้ เพราะว่าความรู้ต่างๆมันมีมาทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าท่อกันเลยก็มันว่าได้นะ เพียงแต่ว่ามันบ่ทันได้เห็นความจริง ความจริง จริงหยัง จริงในเจ้าของเองนี่แหม จริงเพราะว่าหยัง เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองนี่ต่างหากเด้ เพราะว่าทุกๆคน คนที่ทุกข์ยึดกับสิ่งใดมันก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ อยากได้สิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละนะ แม้กระทั่งการปฏิบัติธรรม อยากสงบก็ทุกข์กับความสงบเด้ แม่นบ่ นั่น จริงหรือบ่จริงล่ะ หันมาเบิ่ง นั่งมื้อนี้ โอ๊ย บ่สงบ ว่าเด้ เบิ่งดู มันไม่ธรรมดาเด้ ขนาดอยากสงบ มันก็ยังทุกข์กับความอยากสงบเนาะ อยากไปนิพพานจั่งซี้ ก็ทุกข์กับความอยากไปนิพพานเด้ เฮ็ดจั่งใดมันสิไปนิพพานได้ซั่น แต่ว่าบ่อยากเนาะ <laughs> เข้าใจบ่บุพวกนี้ พวกเจ้าต้องหยุดอยากด้วยการหยุดคิดเท่านั้น เพราะว่าความรู้ต่างๆมันสอนมามากแล้ว ได้ยินได้ฟังมามาก ในพระไตรปิฎกก็มี ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สั่งสอนไว้แล้ว เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหยุดคิดได้ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหยุดอสังขตะ อะแปลว่าไม่ สังขะแปลว่าสังขาร คือความคิดปรุงแต่ง เฮาต้องหยุดความคิดปรุงแต่งให้ได้ วิธีหยุดความคิดปรุงแต่งมีวิธีที่ง่ายสุดแล้ว คือลมหายใจนั่นแหละ เด้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งสมกว่าความเป็นพระพุทธเจ้ามา ทานศีลภาวนาเนกขัมมะไล่มาทั้งเบิดแล้ว ก็บ่อาจสามารถที่สิถึงที่สุดได้ บาดสิถึงที่สุดได้ บาดสิรู้ได้ มารู้ในลมหายใจนี่แหม ก็เลยว่าพวกเจ้าถ้าอยากพ้นทุกข์ได้ ให้อยู่ในฮูดัง เด้อ จักฮูดังบ่ ถ้าบ่จักไปตายซะก่อน <laughs> แต่ว่าบ่จักฮูดัง อย่าหนีจากฮูดัง อย่าเอาความรู้สึกนึกคิดหนีจากฮูดัง หายใจเข้า หายใจออกอยู่พอส่ำนั้น กระแสความคิดต่างๆ ที่มันเคยฟุ้งซ่าน มันสิคอยหดสั้นเข้า หดสั้นเข้า เพราะว่าพวกเจ้าคิดจั่งใดก็ซ่าง พวกเจ้าบ่ทันได้ดับความทุกข์ได้อยู่แหม แม่นบ่ คิดหาเฮ็ดจั่งใดกูสิพ้นทุกข์ เนี่ย มันพ้นได้อยู่บ่จากความคิด คิดหาหม่องมัน คิดหาวิธีสิเฮ็ด มันบ่มีเนาะ คิดมามากแล้ว คิดให้มันสงบ มันยังบ่สงบ เอ้า ผู้ใดคิดว่าความคิดนี่เฮ็ดให้สงบได้ เอ้า มันมีทางก็แล้วกันนา มันต้องหยุดคิด มันต้องหยุดอยาก แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิหยุดได้เนาะเพิ่นก็เลยว่าให้เฮาเอานั่นสติไปว่านึก นึกได้นึกถึงคิดถึงคิดฮอด คิดฮอดลมหายใจเจ้าของนี่ เข้าออกอยู่แค่นี้เองต่างๆนานาที่มันพุ่งไปพุ่งไปคือความคิดพุ่งไป แล้วมันก็สิคอยสั่นเข้าสั่นเข้ามาเองดอก จึงว่าให้ทุกคนฝึก แล้วก็ให้มีที่อยู่คำว่าที่อยู่คือวิหารธรรมเรือนแห่งใจหรือเรือนแห่งความรู้สึกหรือตัวรับรู้แห่งความรู้สึกตัวเอง ก็เลยเอิ้นให้ตั้งศัพท์ขึ้นมาซื่อๆดอกอันนี้เพื่อเกิดความเข้าใจง่ายแต่ว่าให้อยู่กับอาการปีติเด้อนี่ก็สิแทรกแซงมาหลายอย่างอีกข้อยก็ด่าคนอีกเนาะ <laughs> เลยเอาจุดอุณาโลมนั่นเอง ให้มีความรู้สึกตัวโดยทางกายนั่นอยู่กับจุดอุณาโลมระหว่างกลางหน้าผากเป็นตัวประกันเป็นตัวยืนยันเป็นตัวเตือนตัวเองว่า เวลาใดก็สร้างที่เฮาคิดออกจากลมหายใจไปคิดถึงผู้อื่นปุ๊บอาการนี้หายแล้วพุ่นไปสร้างภพแล้วมีความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของกับเรื่องราวกับอากาศกับดินฟ้าไปแล้ว แม่นบ่ นั่นแหละมันไปจังซั่นอันนี้หายปั๊บโลดเด้ถ้าพวกเจ้าออกจากลมหายใจแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะว่าซั่นท่านเป็นไผจักคนอยู่สึงเหลืองอยู่ เป็นจักคนแล้วบ่มาแต่ <laughs> คุ้มค่าบ่เดี๋ยวนี้ คุ้มผู้เดียวนี่ล่ะ เนาะ <laughs> นั่นแหละพยายามอยู่กับตัวเองบัดนี้ไปปฏิบัติไสก็สร้างนะ บ่มีหม่องใดสิเหนือลมหายใจได้ บ่ได้เกี่ยวกับสถานที่วัดวาอารามบ่ได้เกี่ยวกับภูเขาและต้นไม้ขอให้ทุกคนอยู่ในลมหายใจเจ้าของให้ได้ อยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยมันทั้งหูจักดอก ชินเขาชินเขามันสิเห็นดอกมันสิละแบบใดมันสิปล่อยวางแบบใดนั่นน่ะปล่อยวางโดยบ่ต้องไปคิดว่าสิปล่อยดอก อยู่ในลมมันทั้งปล่อยเองดอกเด้อ เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปด่าอีกสุดสองเนาะ เอาพอ
น้ำพีเขาไม่นะ วันนี้หังกุลาสิติตังคลันเทหะเท โสหมะ มะหุวติ อิทิตันทุทันมันทะเล ตุโทเทวโลโหหะสตา ละโส สะหะเทวทิยโท ยะสา ทิเตโยนินาสันตุ สาพโลโคนินาสัตตุ มาเตภาวะอัน ยุ ขีสีภาวโคภาวะ ทิวานานาหิริจดิต พุทธาดานิโย หาตาโรธรรมารัันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต สาธุ น้องพี เดี๋ยวขอเอาตะเกียงขึ้น เอาตะเกียงมันจะหลุดอ่ะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา นะโม สัมพันยุตตญาณะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธะรักขิโต โหนตุ พุทธะสันนังคะรัง โลเก เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภามะเย อะปะริมาณัง พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สักกา เจนะจิ อันตะราโย กาตุง กะถาเม โหนตุ สาธุ